น้ำตาหล่นบนขอบเตียง พี่เอียงไปแล้วไม่รักเหมือนเดิม แบ่งใจให้น้องเพียงไม่กี่เทอมไม่นานก็เริ่มออกลายให้เห็น หวังเพียงได้กำไรโอ้พอใจซ่อนเร้นเห็นผู้หญิงทดลอง น้ำตาหล่นบนที่นอนเปียกหมอนยิ่งซับยิ่งเสื่อมเต็มห้อง เมื่อเขานอกใจมันชอบมือไทยสุดมองร้องไห้ในห้องเป็นอาจี
สรุปมาคำนวณมานะคะ มีสามมีแปดด้วยค่ะ
ครับผม
มีสามมีแปดผู้ใดมักตัวใดหยิบจับใส่ลองมือคันมันขาวสามค่ะสามสองทั้งเวทีนะคะ อันที่แม่ครู่หยิบจับอันเอียงก็
ไอ้สละ
สลากเนาะสลาก
สลากครับผม
สลาก
เออทีวีสามสิบสองนิ้วจังซี่นะ
ครับผม
แต่แม่ครู่บ่ฮู้จักว่ากรรมการเพิ่นเขียนไว้เป็นชื่อแม่ครู่จังไดบุจังได๋แม่ครู่ไปหยิบได้ของเจ้าของแหม
<laughs> ครับ ครับผม
คือแม่นปู่สิบอกว่าสามสองเด้อค่ะว่าจะ
อาจผู้สิเน้นกันเลยเนาะครับ
บ่แน่อาจารย์สมจิตไปหยิบปิงปองได้สี่สามบาทเนี่ยอ่ะ
เออ
อันสำหรับตีสามเนี่ยอันเว้าเรื่องตีสามเนาะ
ครับผม
สี่สามจังซี่นะแล้วแม่ครู่หยิบจับปิงปองได้ห้าสองศูนย์นะคะอันนี้ให้เรียกเสียงทายนะ
ครับ
ห้าสองศูนย์กับสี่สามกับสามสองมือไปวัดมีแค่นี้เด้อเนาะยิ้มเนาะ
ครับผม
มีสามตัวแค่นี้นะคะ
แล้วผู้กับกระซิบเนาะครับเอาง่าย
อืมเอาว่าคือจะปูกระซิบแล้วแม่ครู่ก็ออกปากว่าสิบเก้าของสินะ
ๆครับผม
สิบเก้าว่าสิล่ะคือจังคือจังว่าอยู่อั่นศาลแม่ฮันนี่งวดก่อนเก่าเกียรตินั่นล่ะ
ครับผม
คือคือมีแนวดลใจจังซี่นะ
ครับผม
ครับ
ว่าหนึ่งเก้าสิบเก้าจังซี่เนาะค่ะเฮาก็ลองเบิ่งหนึ่งเก้าเก้าศูนย์นั่นล่ะสิบเก้าเก้าสิบนั่นล่ะเนาะ
ครับ
ค่ะหยิบจับไว้แต่ว่าบัดนี้ ยิ้มเอาจานดอกไม้เนาะค่ะเอารายชื่อของ เอฟ ซี ขึ้นปู่ก็เลยบอกว่าอะไรก็ยิ้มว่าเขาจังได๋ค่ะ
โอ้สายาปูนาโคต่างๆแล้วก็
โอ้ปู่นาครูคันอยากเฮ็ดอยากสร้างก็เจ็ดสิบคนละเจ็ดสิบก็ได้ระหว่างสิแม่นบ่
ครับผมแล้วก็ปูให้สิบเก้านี่แหละครับ
เออ เป็นสิบเก้ากับเจ็ดศูนย์เนาะค่ะให้ให้ยิ้มของของแตงโมวางได้ก็
ครับผม ครับผม
ของแตงโมปู่ให้ตั้งแต่ว่า อิหยังเกาะยิ้ม
ให้เจ็ดสิบคือกัน
ให้เจ็ดสิบคือกัน
ให้ไปเขียนให้ให้ เอฟ ซี เนาะเจ็ดสิบ
ค่ะ
สิบหก สิบเก้าเนาะค่ะมีหนึ่งหก หนึ่งเก้า เจ็ดศูนย์เนาะค่ะเขียนไว้เนาะค่ะเดี๋ยวทางช่องเฮาสิไปสรุปให้พร้อมกับพอเขียนบักแอปู่ก็บอกตัวเดียวสิบเก้าตัว
ครับผม
ครับสิบเก้า
เดียวแม่นบ่ค่ะ
ครับผม
ตัวเดียวบอกอย่าลังเล
ค่ะบ่ต้องลังเล <laughs> อันนี้ก็ให้เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะก็บ่ได้การันตีร้อยล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะอันนี้ก็แล้วแต่ดวงบุญสะสมสร้างแม่ครูก็ให้ได้เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะเด้อแต่ว่าสำหรับแม่ครูมักงวดนี้แม่ครูก็สับสนคือกันเว้าก็เว้าเพราะว่า
ครับผม
มันมันมีแปลกๆแม่ครูบ่เคยมักเลขสามสองแม่ครูมักแม่งวดนี้
ครับผม
เป็นจังไดที่ที่มักมันต่ำตึกโลดแหมพอดีแม่ครูขึ้นเวทียิ้มก็บ่รู้คือกัน
ครับผม
บ่ฮู้ว่ากรรมการเพิ่นเพิ่นสิเขียนรายชื่อคนสามสิบ สี่สิบคนนั่นแหม
ครับผม
เขียนแล้วเพิ่นให้แม่ครูกับอาจารย์สมจิตเป็นผู้หยิบหยิบฉลากเนาะค่ะผู้ใดได้พัดลมจังซี่นะพอดีสมจิตบ่อทองเพิ่นหยิบสองเบอร์นะคะได้พัดลมสองได้พัดลมสองเคียงไทบ้านเพิ่นนั่นล่ะ
ครับผม
ก็อยู่ในนั่นล่ะก็อยู่ในที่ที่เพิ่นโคเล่โคเล่อยู่ในหั่น
อ๋อครับ
บัดที่นี่พัดลมลิผ่านไปแล้วมันมีรางวัลใหญ่ ทีวีเสียสามสิบสองนิ้วจังซี่ให้แม่ครูไปหยิบไปหยิบบัดนี้ว่าซั่นแม่ครูก็หยิบไปเบิ่งอยู่ช่องน้องไอแม่นบ่น้องไอได้ลงบ่
ค่ะ ค่ะลงค่ะ
ชัดเจนอยู่ของน้องไอสิชัดเจนนะคะอยู่เทิงเวทีน่ะแม่ครูก็เลยจับเอาอธิษฐานก็จักสิถือของไผจังซี่นะ
ครับผม ครับผม
พอดีออกมาพอดีอาจารย์ต่อเต้เพิ่นเปิดมาแม่ครูหอมหวนว่าซั่นแม่ครูก็ตกใจต่ำตึกบ้าเบิ่นปู่ให้เลขบ่สามสองแม่ครูก็ว่าจังซี่
เออ เออเออ
ค่ะ
เพราะว่าเตะเขาโกเจ้าของเนาะเลขยังไม่ได้สามกับแปด
ครับผม
ค่ะ
แม่นอยู่เด้ค่ะมันมันบ่แน่เพราะว่าบางครั้งมันออกเป่าเนาะออกเบิ่นเนาะเลขเลขพี่กับน้องเยี่ยมงวดก่อนเฮาก็ซื้อหลายเด้เลขพี่น้องสามสองตัวนี้แม่ครูแม่ครูก็เลยว่าคันคันแม่นเป็นไปได้แม่ครูว่าสามสองแต่ว่าอาจารย์สมจิตสามสี่จังซี่ฮะกะกะอย่าถิ่มเนาะค่ะติดสามคันมันสิเข้าว่าก็สิสามสอง
ครับผม ครับ ครับ
สามสี่ สามหยังเวลาต่างๆเดี๋ยวเฮาเฮาหาเบิ่งเนาะค่ะว่าผู้ใดได้ตัวใดอันนี้แม่ครูก็บ่ได้การันตีหรอกแต่ว่ามักส่วนตัวนะแต่ว่าที่แน่ๆหยิบไว้หนึ่งเก้านะคะ
ครับผม ครับผม ครับผม
หนึ่งเก้าแล้วก็เก้าเจ็ดที่แม่ครูหยิบจับหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดนี่ล่ะบ้านเลขที่แม่ครูนำเก้าเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์นี่ล่ะ
ครับผม
กระจับตัวเก่าแต่ว่าสามสองแม่ครูมาเอาที่หลัง สามสองสามห้านี่ล่ะแม่ครูเอาเอาจังได๋ก็ให้โชคดีเด้อค่ะเด้อ
ครับ แม่ แม่ครู่ฝันบ่ครับมันนะ
ฝันแต่แต่งวดก่อนยิ้มจำได้ว่าอันที่ว่าจับปืนนั่นแหม
ครับ โอ้จับปืน
อันนั้นแม่นงวดนี้เด้เนาะแต่ว่าขี่รถแดงนี่แม่ครูเป็นผู้ขับรถแดง
งวดนี้ครับงวดนี้ โอ้แต่ว่าขับรถแดง
เออขับรถแดงอันนี้แต่ตองงวดเด้อค่ะอย่าแม่นลืมอย่าแม่นบ่ทวนมา
ครับ ครับผม
แม่ครูขับรถแดงมาที่นี่ขับมาบัดนี้ป้าพวกนี้คือขี่รถออกหน้าว่าซั่นเอ้าพวกนี้สิมาหาเขามาดักขาเฮ็ดจังไดว่าซั่นเลยว่าจังซี่เนาะแม่ครูเลยขี่รถวนหน้าวนหลังกลับหน้ากลับหลังจังซี่ล่ะ
ครับผม
พอดี เรียกแม่ครูได้จับปืนนั่นแหมปืนแต่ว่าบ่เป็นลูกเลยยิงออกไปมันเป็นคือฝุ่นจังซี่นะ
ครับผม
นี่ล่ะก็ฝันแค่นั้นล่ะ
ครับ
อย่าว่าเด้อเยี่ยมกลับไปกลับมาสองศูนย์น่ะ
ครับ สองศูนย์
เพราะว่าแม่ครูอันอันจับอันปิงปองห้าสองศูนย์แม่นบ่
แม่นค่ะ
ครับ
เฮาสิไปซื้อแต่ท้ายเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง
ค่ะ
ครับผม
อ่าเยี่ยมเขียนให้มันหมดสองศูนย์น่ะ
อ่า สองศูนย์นะครับ
สองศูนย์เจ็ดหนึ่งน่ะอืม
เออ
มาแดง
นี่ล่ะมาแดงกลับไปกลับมามันวนแหม
เดี๋ยว ครับ
แม่ครูครับอ้อมหน้าอ้อมหลังแล้วก็ถอยหน้าถอยหลังให้ว่าให้เขาหลงสนจังซี่แหม
ครับมีตัวเพิ่มไหมล่ะครับ
<laughs> เว้าเว้าให้มันหมดสิว่าเว้าบ่หมดมันสิบ่ได้เนาะอย่าครอบอยากให้
ครับ
เอฟ ซี ได้นี่ล่ะ <laughs> แปดตัวเดียว
ครับของเสี่ยจวนมาตัวใดวะครับแม่ แปดตัวเดียว
ค่ะเขาก็เสร็จกันมาแปดตัวเดียวแม่ครูมาสามกับแปดนะคะ
ครับผมเสี่ยจวนมาแปดตัวเดียวนะครับ
นี่ล่ะเอ้าผู้ใดมักตัวใดก็เอาตัวนั้นล่ะเพราะว่ามันตัวเดียวบ่ได้เน้นๆว่าแต่แม่ครูก็เน้นบ่ได้
ครับแมนครับ
แต่ว่าให้แม่ครูมักบ่มักมักสองศูนย์มักสามสองก็ยังว่า
มาแม่ครู่มักสามสองนะครับ ยิ้มก็ขึ้นมักสามสองนะครับ
นี่ล่ะเลยเออ
มาเบิ่งคลิปเมื่อคืนนี่เนาะเห็น
เออ
น้องไอ้ลงมาเห็นแม่ครู่ยกมือเอาแล้วก็ยกสามนิ้วแล้วก็ยกสองนิ้ว
พอเริ่มแสดงแตงโมเอาไว้เบิ่งตอนยกจังซี่นะยกสามยกสองจังซี่เนาะ
ครับผม ครับ
จังได๋เป็นบ่มันต่ำตึกนั่นนั่นโลดแหมอยู่เทิงเวทีมันมันมันแปลกๆป๊าดเป็นไปได้จังได๋เป็นไปได้จังได๋แม่ครูยังเงินว่าแสดงว่าปู่จับให้ให้ให้แม่ครูได้เว้าตัวนี้
แม่แม่ครู่เห็นไอ้แตงโมย่างถือกล่องมาแม่ครู่ก็ได้ยกมือให้นะครับสามนิ้วแล้วก็สองนิ้ว
อืม เออ
ค่ะ
แต่ว่านี่ล่ะมันมันมันน่ามันน่ามันน่าสงสัยเนาะ
น่า
ครับผมน่า
ยิ้มเนาะ
สงสัย
ให้ให้ไปเบิ่งในคลิปเด้อค่ะสิเห็นแล้วแล้วบัดนี้เฮาจังสิว่าเอ้ามันแม่นมันแม่นอยู่บ่จังซี่นะ
สงสัย น่าสงสัยน่าเป็นตาลงทุน
เออ
ครับเอาใกล้เคียง
บัดนี้ของเจ้าของมันมันเฮ็ดได้เนาะเทิงเฮ็ดได้สามกับแปด
ครับผม
ค่ะ
แต่เก่าของแม่ครูก็บ่พลาดดอกนอกจากมันสิออกเป่า
เออ ครับผม
คันออกเป่ามันอยากพลาดเห็นบ่ว่าหนึ่งหันเป็นหลักร้อยเห็นบ่หน่วยสิบร้อยว่าหันแม่ครูเฮ็ดได้อิหยังเจ็ดกับสองมันออกหยังก็เยี่ยม
ครับ เจ็ดกับสองมันออกเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ครับ
ค่ะแต่ว่าแตงโมจำได้ตั้งแต่ต่องวด
เออ เออแม่นี่ได้เจ็ดศูนย์ศูนย์เนาะ
ครับ
ค่ะตั้งแต่ต่องวดวันที่หกที่ขึ้นหาปู่เนาะปู่ว่ายิ้มแม่ครูจับสามตัวนี่เป๊ะเลยได้ยิ้มว่าซั่นว่า
เออ เออ
อืม
ค่ะให้แม่ครูให้พ่อสมคิดจับสองให้แม่ครูจับสามลูกแต่แม่ครูจับสามลูกนี่เป๊ะเลยได้ยิ้มว่าซั่นว่าตั้งแต่วันที่หก
เออแล้วเออแล้วว่าร่วมกันเป็นหานำเลยเนาะ
เออ
ค่ะ
ร่วมเป็นห้า
สองสามห้าโอ้
อ่า <laughs> มาอีกแล้ว
เอามา
ห้าสองสามทำไมครับ
สองสามห้าห้าสามสองเอาเขียนไว้อยู่เด้อ
เออห้าสามสอง
เอฟ ซี นะ
เออ
บ่เออแตงโมเว้าไว้ก็คือพ่ออยู่เห็นบ่
ครับเพราะว่าผู้ว่าร่วมกันเป็นหายัก
ให้ให้ให้สมจิตจับสองให้แม่ครูจับสามสองกับสามรวมกันเป็นห้าระหว่างสี่นะ
ครับ เออ แม่นครับอาจจะเป็นหาสามสองสิก็ได้
นั่นตัว คันเฮามักสามนะอย่าอย่าหนีสาม
ครับ
เตะเขาโกจะว่าว่าสามสองสามห้าไปจังซั่น
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
สามสองห้าห้าสามสองแม่นบ่
ครับผม
เออ
คันผู้ใดบ่มีโตใส่เฮาก็ห้าสามสองจังซี่ล่ะ
ครับแต่ว่าแม่ครู่ก็คิดมักสามสองหลายอ่าครับอันนี้เป็นแนวทาง
ห้าสองสาม เออ เออให้เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อจังได๋
ครับ
ค่ะ
ก็อ่าบ่การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเอาเอาเอาเพียงแค่นี้แล้วค่ะเอาฝากไปพากันไปคำนวณเด้อ
ครับผม ครับ
ค่ะ
เอาส่งมานค่ะสุ
ครับสวัสดี
ค่
ขสุขคน
ครับสวัสดี
ะ
ร่ำรวยค่ะ
ครับ
ครับ
สาธุเอาลืมสามหาเพราะว่าอยู่ข่อยข่อยซื้อสามหาย้อนหยังแตงโมอย่าบ่เว้ามาแตงโมเว้ามา